ก็
เออ
ได้ค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันแหละค่ะว่าเราสองคนคือรู้จักกันมานานแล้วอะนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเราก็ศึกษาเรียนรู้กันมาตลอดค่ะ
อืม
แต่ว่าเมื่อมันมาถึงจุดหนึ่งที่เออเรามีอาจจะมีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน เราก็เลยได้มาคุยกัน แล้วก็ตกลงกันค่ะว่าเราจะเป็นพี่น้องที่ห่วงใยแล้วก็มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันค่ะ
อืม
แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดเบลขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะคะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทั้งตัวเบลแล้วก็ตัวพี่เขาด้วย ไม่รู้ใช่ไหม
เบล เบลหมายความว่าสถานะความสัมพันธ์เรากับพี่เวียร์ตอนนี้คือยุติแล้วใช่ไหมคะในฐานะแฟนนะคะลูก
ที่ที่เบลพูด เบล
ก็เบลขอใช้คำว่าเบลปรับสถานะละกันนะคะ เป็นเอ่อพี่น้องที่ห่วงใยกัน
อย่างระยะเวลาล่ะครับเบลหลายๆคนก็สังเกตว่าแบบห่างกันตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนไหนอะไรเงี้ย
อืม
คือก็ได้มีการพูดคุยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
เออ ได้ตกลงกับพี่เวียร์ยังไงบ้างคะเบล
เบลเบล
เพราะว่าเหมือนอย่างก่อนตอนที่พี่เขาจะบินไปถ่ายหนังอะไรเงี้ย ก็ยังแบบได้เบลก็ยังไปส่งคนก็เลยคิดว่าเออยังปกติดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ในส่วนของรายละเอียดเบลขอเออไม่ลงในเรื่องของรายละเอียดละกันเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับทั้งตัวเบลเองตัวพี่เขาถ้าถามเบลเบลยินดีตอบในส่วนของเบลแต่ถ้าเป็นส่วนของพี่เขาก็เอออยากจะเคารพความเป็นส่วนตัวของพี่เขาด้วย
อืม อืม
เบลเบลเบลเมื่อกี้เบลใช้คำว่ามุมมองที่ไม่เหมือนกันแล้ว มันเกิดตอนไหนที่เกิดความรู้สึกว่าเป็นมุมมองของเรากับเบลกับเวียไม่ไม่ตรงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือความจริงแล้วเออมันก็มีการมีการพูดคุยกันมาแหละค่ะใช่แล้วก็กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้แล้วก็ผ่านการพูดคุยกันมาหลายครั้งแล้วค่ะ
กี่ครั้งครับเบลที่ต้องพูดคุยกันผ่านกันคือเราสรุปว่าเอ้ยเรามองคนละทิศทางแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาจริงๆแล้วมันก็มันก็ตอบยากค่ะแต่ว่ามันก็เป็นการตัดสินใจร่วมกันของคนทั้งสองคนค่ะ
มุมมองนั้นคือเรื่องอะไรเบลเรื่องการแต่งงานเหรอที่แบบมองไม่เหมือนกันแล้วทำให้จะต้องแบบเออเราไม่ลงตัวกันกับกับพี่เวียอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจะเป็นเรื่องนี้เบลจะตอบว่าไม่ใช่แน่นอนค่ะเพราะว่าเออเรื่องนี้เราคิดเห็นเหมือนกันเรามีมุมมองแบบเดียวกันค่ะ
คือก่อนหน้านี้พี่เวียเขาพูดว่าอยากจะแต่งงานกับเบลล่าแต่บอกว่าทางเบลยังไม่อยากแต่งหลายคนมองว่าเออเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่า
เออก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่ใช่เรื่องนี้แน่นอนค่ะ
เบลเหมือนตัวเราเองไม่ค่อยมันดูแบบเราตัวเองเหมือนเราคิดมาดีแล้วไตร่ตรองมาดีแล้วแล้วเหมือนมันแยกกันด้วยดีใช่ไหมคะเพราะดูเบลเหมือนแบบไม่ได้แบบแซดอะไรมาก
แต่
ใช่ค่ะก็ก็คือเป็นการพูดคุยกันด้วยดีค่ะทุกอย่างเป็นไปด้วยดีแล้วก็ผ่านการพูดคุยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
อะไรเงี้ยลูก
แต่แต่กว่าจะผ่านระยะเวลานั้นมามันยากไหมเบล
ก็คือถ้าถามว่ายากไหมมันก็ทุกอย่างมีเหตุมีผลนะคะแล้วคือเราทั้งสองคนก็อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจกัน
มันมีโอกาสที่จะกลับมาไหมเบล หลายๆคนก็ลุ้นว่าแบบอาจจะ return กันเหมือนเดิมไหม
เออแฟน แฟนคลับก็เสียดายเสียดายเสียดายคู่เราอะไรอย่างเงี้ยเรามีโอกาสเราจะกลับมาไหมครับ
เอา ได้ค่ะเอาทีละคำถามแล้วกันนะคะคือคือถ้าถามคือทุกอย่างมันเป็นการตัดสินใจร่วมกันของคนทั้งสองคนนะคะคือเอ่อถ้าในอนาคตเบลก็คงตอบไม่ได้อะนะคะแต่ว่าณปัจจุบันนี้เราสองคนตัดสินใจแบบนี้แล้วก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองคน
อืม อย่างนั้นทุกวันนี้คือยังมีการพูดคุยหรือติดต่อกับพี่เขาในฐานะพี่ชายอะไรอย่างงี้อยู่ไหมคะเบลขา
ก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ค่ะ
เบลเบลคือยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีมือที่สามแน่นอนใช่ไหมเบล
เบลไม่ได้
ณวันที่เราคุยกันไม่มีเรื่องของคนอื่นค่ะเป็นเรื่องของคนสองคน
อ่า แล้วเรื่องการ move on หลายคนบอกว่าพี่เขา move on หรือว่าเรา move on ใคร move on ก่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเวียร์สำหรับเบล
เออ ก็เออ ถ้ามันเป็นเรื่องของพี่เขาเบลก็เบลก็ขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับตัวเบลเบลก็เออขอโฟกัสที่การทำงานแล้วก็การดูแลคุณแม่การอยู่กับครอบครัวก่อนดีกว่าค่ะก็
เบล
แต่หลายคนบอก
ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ค่ะ
แต่คือก่อนหน้านี้ช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็มีเหมือนมีภาพออกมาว่าเราไปนั่นด้วยกันไปนี่ด้วยกันมันเหมือนว่าความสัมพันธ์เรายังไม่ได้แบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ความความจริงไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
อธิบาย อ่าแสดงว่าภาพ
เบลอย่างที่คนเขาเห็นแล้วเหมือนแบบไปกินสุกี้ไปอะไรด้วยกันล่าสุดอะไรเงี้ย
อะไรนะคะ
ที่เจอกันล่าสุดอะลูกเออ
ไปกินสุกี้กันภาพภาพล่าสุดที่ออกมาที่ไปกินสุกี้กันอ่ะอันนั้นคือภาพเดือนไหนอะเบล
อ๋อค่ะ อ๋อเบลเบลได้เห็นภาพแล้วแต่ความจริงมันเป็นภาพเมื่อปีเออหลายปีที่แล้วแล้วค่ะ
อ่า อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องที่ว่ามีคนเห็น บอกว่าเบลไปเช่า
ไปเช่ารถ
รถกับพี่เขาที่น่านอะไรอย่างเงี้ย
อืมเอออันนั้นเบลไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าเบลก็ทำงานทุกวันเลยแต่ว่าคือเรื่องนี้เบลขอไม่ออกความคิดเห็นแล้วกันค่ะ
อ่า
เพราะว่าเบลไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่เรายืนยันว่าไม่ได้เจอพี่เวียในเร็วๆนี้แน่นอนถูกไหม
ใช่ค่ะไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งค่ะ
เบลค่ะอะไรที่มันทำให้เราเหมือนนิ่งเหมือนแบบรักเรามาเก้าปีแต่พอมันสิ้นสุดลงเบลเหมือนเป็นคนแบบนิ่งแล้วเราแบบใจเย็นมากอะไรเงี้ยลูกเพราะอะไรอะคะลูก
เออไม่ไม่แสดงอาการอะไรเลยในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเป็นด้วยด้วยความเข้าใจกันของคนทั้งสองฝ่ายด้วยอะค่ะคือคือเราอยู่บนบนเหตุและผลแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจอะค่ะ
แปลว่าก่อนที่เบลจะตัดสินใจมาให้สัมภาษณ์วันนี้ได้มีการพูดคุยกันไหมอ่ะ
เบล
ก็เออเรื่องราวทั้งหมดผ่านการพูดคุยกันมาหมดแล้วค่ะ
อืมอืม
คือพี่เวียเขาว่าอะไรบ้างเวียหลังที่เราไปพูดคุยเรื่องที่แบบมีข่าวเป็นข่าวมา
ก็คือเออที่จริงเราเราก็เหมือนเราก็พูดคุยกันกันหมดทุกเรื่องอะค่ะคือทั้งสองฝ่ายก็เป็นแบบเหมือนมันเป็นความความเข้าใจเดียวกันนะคะ
ตลอดระยะเวลาเก้าปีที่ทุกเดินทางร่วมกันมามันผ่านทุกข์ผ่านสุขมาเยอะมากอ่ะก็มาถึงจุดนี้จะต้องแยกจากกันแต่เรารู้สึกเสียดายไหมอ่ะที่กว่าก็จะผ่าพันกันมาได้ทั้งสองสองคน
ก็คือก็เออมันเป็นระยะเวลาที่นานแต่ว่าคือเรามีแต่ความปรารถนาดีให้กันมาตลอดอะค่ะฉะนั้นไม่ว่าในวันนี้มันจะอยู่ในสถานะไหนเบลว่ามันเป็นสิ่งที่ดี
อืม
เบลพี่ขออนุญาตถามถ้าสมมติว่าพี่พี่เขาจะ move on ไปก่อนตัวเราเป็นยังไงรู้สึกยังไงไหมเออเราโอเคไหม
เราโอเคไหมอ่ะ
ค่ะก็ไม่ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงแต่ว่าเบลอยากยืนยันคำเดิมว่าเบลมีแต่ความปรารถนาดีให้กับพี่เขาค่ะฉะนั้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรเบลก็อยากให้พี่เขามีความสุข
อย่างตัวเบลเองตอนนี้มันสามารถ move on ได้เลยไหมคะหรือว่ายังต้องเว้นระยะไปก่อนถึงจะแบบเปิดใจครั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือวันนี้ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้าง
สภาพจิตใจเราแบบ
คือเออเบลเบลยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าเบลอยาก คืองานก็เยอะเนาะเบลก็อยากแบบทุ่มเททำงานที่เต็มที่แล้วก็ดูแลครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่เอ้ยดูแลคุณแม่ก่อนดีกว่า
อืม คนรอบข้างช็อกไหมคะเบลกับกับรักของคู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูก
เออ ครอบครัวเพื่อนๆอะไร
คือถ้าเป็นเอ่อในครอบครัวก็จะแชร์กันอยู่แล้วโดยเฉพาะคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณแม่คือท่านเราเล่าเรื่องให้ฟังทุกอย่างอยู่แล้วแล้วก็ท่านรับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเบลอยู่แล้ว
ตอนนั้นท่านว่ายังไงบ้าง
เข้าใจค่ะ
อืม
อย่างหลายคนรู้ข่าวแล้วตกใจเราเขาก็บอกไม่เสียดายว่าไม่น่าเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างคนก็ให้กำลังใจเราแล้วก็เสียดายในคู่เรา
ก็เบลขอเบลขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจแล้วกันนะคะที่ส่งมาให้เบลค่ะ
อย่างตอนนี้มุมมองความรักของเรามันเปลี่ยนไปเลยไหมเบล
เบลคุณแม่
เอ่อเบลว่าความรักเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วความจริงเบลให้ความสำคัญกับความรักมากๆเลยค่ะแต่ว่าคือเบลว่าความรักมันมีได้หลายรูปแบบอะค่ะมันทั้งเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับ
อืม
ตอนนี้
ชีวิตค่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจเราเข้มแข็งดีแล้วใช่ไหมเบล
เบลก็เอ่ออยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจอะค่ะเบลก็พยายามจะมีความสุขกับเอ่อทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน
เออเหมือนเหมือนครั้งนี้เนี่ยก็คือเหมือนเบลเอาพูดตรงมันออกมาประกาศแล้วแหละว่าเราโสดแล้วถ้าสมมติมีหนุ่มๆหรือใครเขาอยากจะเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ย
พอไหมคะ
สามารถไหมคะลูก
เอ่อเอาเป็นว่าตอนนี้เบลยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ดีกว่าค่ะค่ะเบลเบ
เออ
ตอนนี้
ลคงจะแบบว่าขอตั้งใจทำงานขอดูแลครอบครัวก่อนค่ะ
แล้วช่วงที่ผ่านมาอะไรทำให้เราเข้มแข็งขนาดนี้เบล
อืมคือมันด้วยมันมันเป็นเรื่องของความเข้าใจอะค่ะมันเข้าใจในในเหตุและผลที่ในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยแล้วก็เราก็มีครอบครัวด้วยอะค่ะ
อืม
ณวันนี้อยากบอกอะไรกับแฟนๆเออที่แบบ
เอออยากจะบอกแฟนๆที่คอยให้กำลังใจเราตลอดมาอะไร
ค่ะก็เราต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่คอยสนับสนุนเบลมาตลอดนะคะก็เบลเติบโตมาพร้อมๆกับพี่ๆนักข่าวแล้วก็แฟนๆทุกคนค่ะไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตเบลนะคะเบลอยากจะออกมาบอกทุกคนตรงๆแบบนี้เสมอแล้วก็ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะคะเบลต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยเข้าใจเบลค่ะแล้วก็คอยให้การสนับสนุนเบลมาตลอดนะคะขอบคุณทุกความห่วงใยที่ส่งมาให้เบลนะคะ
อืม อ่ะเดี๋ยวขอถามเนี้ยถามเรื่องทริปนิดหนึ่งละกันล่าสุดที่ไปขึ้นขึ้นเขามาเป็นยังไงคะลูก
ค่ะ
เออไปไปไหว้พระขอ
ทำไมถึงแบบ เออ
ค่ะ
พรตอนนั้นเป็นไงบ้าง
มาขอพรหรือว่าไปแบบสงบจิตใจหรืออะไรยังไง
<laughs> ก็เป็นทริปพาคุณแม่ค่ะไปทำบุญด้วยค่ะแล้วก็ไปกับเอ่อพี่ๆเพื่อนๆค่ะ
ถ้ำนาคานี่คือตั้งใจว่าไปมูเตลูเลย
ไม่ได้จะไปมูเตลูค่ะคือคุณแม่เป็นคนนครพนมแล้วก็เออเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กันไงคะคุณแม่ก็แบบเป็น
เออ
feel ว่าอยากกลับบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พา
ก็ได้ไปทางถ้ำนาคาบึงกาฬถ้ำนาคีนครพนม
เออ
พาคุณแม่ไปด้วยเหมือนคุณแม่เตรียมการเพื่อจะไปโดยเฉพาะเลยฟิตร่างกายไปเลยคุณแม่ทำไงนะ
ใช่ค่ะคือคุณแม่ออกกำลังกายตลอดอยู่แล้วค่ะก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรค่ะ
อืมเหนื่อย
ถือว่าคุ้มไหมคะเพราะว่าโอ้ระยะทางหรือความลำบาก
เออ
ยากพอสมควรกว่าจะขึ้นไปได้นะ
มันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปได้ทำจริงๆแล้ว
ค่ะก็ถ้าใครที่ถ้าใครที่ได้ไปก็เตรียมตัวกันไปก็ดีค่ะเพราะว่าก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะแต่ว่าคือระหว่างทางมันเหมือนเราได้เราได้ฝึกไปในตัวค่ะมันเป็นทั้งเรื่องของเออความแข็งแรงด้วยเรื่องของเออจิตใจด้วยที่เราอยากจะมุ่งมั่นแล้วก็ไปให้ถึงจุดหมาย
อืม เออทริปนี้เห็นแบบว่าไปกับพี่ๆคนสนิทอะไรด้วยหลายคนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบเป็นทริปบุญด้วยด้วยใช่ไหมคะเบล
ก็เป็นทริปบุญเป็นหลักเลยค่ะ
มีมีแอบขอพงขอพรอะไรเงี้ยไหมคะ
อืมไม่ได้ขอเลยค่ะ เป็นแบบขอรวมๆว่าขอให้เออชาวคณะสมหวัง <laughs> เราไม่ได้ขออะไรเลยค่ะ แค่แบบว่าเออแบบ ขอได้รับพลังดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตถามเนาะเรื่องงานคู่ที่เคยมีกันก่อนหน้านี้พรีเซนเตอร์คู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราเคลียร์ยังไงเรียบร้อยไหมเบล
ค่ะ อ๋อเรื่องเรื่องนั้นไม่ได้มีปัญหาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคือเออเราสองคนก็ตั้งใจทำงานกันอยู่แล้วค่ะฉะนั้นก็เออ ตามนั้น
คือแปลว่างาน มีงานที่ต้องทำด้วยกันไหม
อะไรนะคะ
มีงานที่ต้องทำด้วยกันไหม
ก็คือถ้าถ้าถ้ามีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วค่ะ
งานงานพรีเซนเตอร์
แปลว่าเรื่องของการที่เรามีพรีเซนเตอร์คู่กันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์
ไม่เกี่ยวแน่นอนค่ะ
ยังยังยังมีค้างอยู่เยอะไหมคะเบลค่ะงานพรีเซนเตอร์จะทำด้วยกันอะไรเงี้ยลูก
อืมก็ เออเบลไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
แต่ก็มีใช่ไหมคะ
ก็ก็มีบ้างค่ะใช่
แต่ว่าก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรเนาะ
ค่ะไม่มีแน่นอนเพราะว่าลูกค้าทุกคนก็น่ารักกับเบลตลอดแล้วเราก็เราก็ตั้งใจทำงานด้วยกันทั้งคู่อะค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเบ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ล ให้กำลังใจเธอค่ะ
สู้นะคะลูก
สิ่งใดที่ต้องการที่ตัวเจ้าใฝ่ฝันพี่จะหาให้ทันที ให้พี่จุ๊บก่อนนอนและบอกรักวันนี้เรียกกันพี่ว่าสามี ที่ยอมทำด้วยหัวใจ สิ่งใดที่ต้องการที่ตัวเจ้าใฝ่ฝันพี่จะหาให้ทันที ให้พี่จุ๊บก่อนนอนและบอกรักวันนี้เรียกกันพี่ว่าสามี